ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กลับมากับสวอตปาก วันนี้เอามาสวอตให้ดูทุกสีเลย โฟร์ ยู ทู ออกลิปใหม่มานะคะ ก็คือรุ่น Lip Glam Volume ทู นั่นเอง วันนี้ก็จะมาพยายาม full review ให้ดูกันเลยดีกว่า สำหรับในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีคอมเมนต์เยอะมากเลยว่าทำไมโทนคลิปเตื้องมันดูชมพูดูส้มอมไปหมดอะไรเงี้ย เตื้องจะบอกว่า <laughs> สีผมเตื้องมันมีผลเนาะ เหมือนมันทำให้โทนสีส้มๆชมพูชมพูมันออกมาเยอะขึ้นตอนที่เตื้องเปลี่ยนสีผม คือคิดว่าน่าจะเป็นสีที่หลายๆคนน่าจะทำแล้วก็จินตนาการได้ง่ายขึ้น ก็เดี๋ยววันนี้จะใช้น้องคนนี้นะ จะได้ดูโทนสีแล้วจะได้แบบไม่ค่อยเพี้ยนนะ นี่นะคะก็คือเป็นลิปแกลมรุ่นสองของเรา แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่นที่หนึ่งนะ แพ็กเกจจะออกมาหน้าตาต่างกันนี้ ตัวรุ่นลิปแกลมเนี่ยเขาจะทำเป็นปลอกที่ค่อนข้างมีการแบบบิดเก็บเข้าไปได้อย่างนี้เนาะ ตั้งใจหยิบเป็นเบอร์ห้าแล้วก็เบอร์สามมาเทียบให้ดูกันสีค่อนข้างคล้ายกันนะคะ รุ่นแรกก็ค่อนข้างมีความแบบสีชัดนะ แบบเม็ดสีจะค่อนข้างแน่น แต่ก็ไม่ถึงขั้นกลบปากแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้เนาะ เนื้อเขาจะบางกว่ากันเยอะเลย รุ่นนี้จะมีความเป็นบาล์มกว่ามากๆ ถึงแม้จะทาแบบซ้ำย้ำๆอะไรเงี้ย เติ้งก็ยังรู้สึกว่าตัวรุ่นแรกเขาจะมีความสีแน่นกว่า ส่วนรุ่นตัวล่าสุดที่ออกมาเนี่ยจะได้ความวาวกว่านะคะ ได้ความแบบเยลลี่นิ่มๆนิดนึง สามารถดูสีตรงนี้ได้ด้วย จากที่เติ้งสวอตแล้วอะเติ้งรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ค่อนข้างดูสีสวอตยากหน่อยนะ เพราะว่าเปลี่ยนแสงอะหรือเจอแสงเหลืองนิดนึงคือสีลิปเปลี่ยนได้เลยนะ อยากให้ไปลองกันเองด้วยเนาะ เพราะว่าเติ้งก็ไม่แน่ใจว่าสีที่แต่ละคนเห็นอยู่อะเป็นยังไง เพราะว่าหรือว่ามือถือที่ดูก็มีผลนะคะ เบอร์สองจะออกสีส้มขึ้นมาหน่อย เบอร์หนึ่งออกโทนชมพูหน่อยแฮะ เบอร์สามออกชมพูนะคะ ชมพูที่มีติดคอรัลนิดหนึ่ง เบอร์สี่จะมีติดส้มนิดหนึ่ง เบอร์ห้าก็มีความติดชมพู ก็ไม่มาก อันนี้จะออกนูดกว่า อันนี้จะออกชมพูกว่า เบอร์หกจะติดน้ำตาลขึ้นมาหน่อย แดงไหม้ขึ้นมานิดนึงนะคะ เบอร์แปดออกแดงเชอรี่ ออกโทนสีน้ำตาลเลยแหละ น้ำตาลอมอุ่นๆนิดนึง นี่นะคะ เป็นสีทั้งหมด เนื้อจะวาวๆนิดนึง เนื้อจะค่อนข้างเนียนมากเลย อันนี้คือต้องทาแบบทาเต็มนะ ก็จะเห็นว่าสีมันไม่ได้มีความติดสีเดิมมิดใดๆนะคะ ลิปรุ่นนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นปากแต่ละคนด้วยว่าสีปากเป็นแบบไหน จะทาออกมาแล้วอ่ะ มันมีความติดสีพื้นปากของตัวเองด้วยเนาะ โอเคค่ะ มาเริ่มที่เบอร์หนึ่งเลยนะ Happy Wife คืออันเนี้ยเป็นสีปากสดเตื้องนะ เตื้องไม่ได้ทาอะไรลงไปเลยนะ เตื้องบางทีถ้าเกิดว่าแบบช่วงที่ร้อนๆหรือว่าไม่สบายนิดนึง เตื้องก็จะเป็นคนที่ปากค่อนข้างมีสีนะคะ เบอร์หนึ่งนะ คือสีค่อนข้างธรรมชาติมากเลย มันดูออกแบบนูดๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเติ้งจะเทียบให้ดู พื้นสีปากเดิมมันมีผลนะ เห็นไหม อันนี้คือบนมือ นี่คือบนปากนะ แต่ว่ารุ่นนี้พอทาแล้วอะสีพื้นปากเราอะมีผลนะ เพราะว่าสีเนื้อสีเขาค่อนข้างแบบใสมองทะลุได้นิดนึง ก็นี่เทียบให้ดูกัน บนมือแล้วก็บนปาก อันนี้ก็คือสีปากเติ้งแล้วนะ ที่ไม่ได้ลงเป็นตัว cushion คอนซีลเลอร์ใดๆก่อนก็ตาม เพราะว่าถ้าเติ้งลง cushion หรือคอนซีลเลอร์ลงไปบนปากก่อน เพื่อที่จะกลบสีปากเดิมอ่ะ คือมันจะได้ไม่ค่อยตรง เพราะว่าตัวเนื้อสีเหลืองความทึบแสงจากตัวคอนซีลเลอร์หรือจาก cushion มันจะมีความมา blend กับเนื้อลิปแล้วลิปจากที่แสงทะลุได้หรือสีทะลุได้เงี้ย มันจะกลายเป็นสีขุ่นออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เติ้งไม่ได้ลงเป็นตัวใดๆที่กลบสีปากก่อนนะ ต่อมาเป็นเบอร์สอง สำหรับใครที่สงสัยว่าเติ้งเป็นฤดูอะไรใน Personal Color นะคะ เติ้งเป็นฤดู Spring นั่นเองก็คือจะเป็นคนที่ใช้สีสดใสอะจะสังเกตจากรีวิวได้เลยว่าเติ้งชอบรีวิวโทนสีสดใสมากกว่าโทนสีที่เป็นแบบตุ่นๆ เพราะว่าพอทาตุ่นๆอะมันจะทำให้เติ้งดูแบบดูโตดูมีอายุอะไรเงี้ย เติ้งก็รู้สึกว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองพอทาแล้วมันได้นูดๆเนาะ ได้ความรู้สึกเหมือนบำรุงปาก อ่ะ นี่คือเบอร์สอง สีบนนี้กับสีบนปากไม่เหมือนกันนะ พอมาลงบนปากเราที่มันมีความมีเบจชมพูเบจน้ำตาลแล้วแต่สีปากของเรานะคะ ก็มันก็จะเปลี่ยนไปตามสีปากของคนทาด้วยนะ สำหรับคนปากคล้ำ คือเติ้งรู้สึกว่ามันเป็นการเพิ่มสีให้ปากนิดนึงอ่ะ มันไม่ได้มีความแบบกลบสีปากใดๆ หรือว่ากลบความคล้ำปากใดๆ ก็ลองเลือกตามที่ชอบดูเนาะ ทา daily ประจำวันไม่ได้ต้องไปไหน ไม่ได้ต้องไปเจอใคร ไม่ได้ต้องออกงานอะไรเงี้ย ในเรื่องของความติดแมสช่วงนี้ก็คือต้องถามเรื่องความติดแมส คือบอกได้เลยว่าตัวนี้มันไม่ได้มีความเซ็ตใดๆนะคะ มีความติดแมสอยู่แน่นอน เพราะว่าเนื้อเป็นแบบ sheer sheer glow glow อะไรอย่างนี้ พูดตรงๆเลยว่า ก่อนหน้านี้ที่ทำคลิปสวอตไปแล้วหลายๆคนบอกมากเลย เติ้งก็อ่านทุกคอมเมนต์นะ หลายคนบอกมากว่าโทนสีคลิปมันแบบชมพูไปหมดอะไรเงี้ย เติ้งคิดว่ามันเป็นที่สีผมได้จริงๆนะทุกคน ต่อไปเป็นเบอร์สามนะคะ เบอร์สามออกโทนสีแบบก็ยังชมพู coral coral อยู่ อ่ะ ดูนิ้วที่มือก่อน อ๋อ ออกชมพู พอทาจริงแล้วดูชมพูกว่าที่คิด เป็นชมพูสีสดใสน่ารักน่ารัก มีความ coral coral นิดนึง อืม แต่ว่าเต้น่าจะชอบสีนี้นะ เบอร์สาม เบอร์สาม ต้อง ต้องว่าต้องชอบเบอร์สามสุดอยู่ตอนนี้ เบอร์สามจะมีความสีค่อนข้างสดใสขึ้นมาหน่อย เบอร์สามเป็นสีที่ชอบที่สุดนะตอนนี้นะคะ coral เลย คือมันมีความส้ม มันมีความชมพู แต่พอทาแล้วอ่ะ เจอเบสสีชมพูบนปากเตื้อมันก็เลยจะออกชมพูขึ้นไปอีกนะ อืม สีนี้สวย สำหรับคลิปนี้ก็คอยดูแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยเนาะว่าใส่วิกเนี่ยมีผลไหม <laughs> ถ้ามันไม่มีผลจริงๆครั้งหน้าจะได้ไม่ใส่เพราะมันร้อนมากนะคะ จริงๆอ่ะคอเนี้ยต้องรู้สึกว่าสีเขาค่อนข้างมีความคล้ายกันหน่อยๆเนาะเวลาทาเนี่ย สีนี้เบอร์สี่ค่อนข้างมีความสีแน่นขึ้น ส้มกว่าแบบส้มกว่าเห็นได้ชัดเลย แต่ว่าเป็นส้มที่ไม่ได้เอียงเหลืองใดๆนะทุกคนเป็น โอเค ต่อไปเป็นเบอร์ห้า เบอร์ห้าปลอกเริ่มเป็นโทนตัวหนังสือเริ่มเป็นโทนสีชมพูนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นสีชมพู Lonely Night นั่นเอง เดี๋ยวสีนี้จะทา close up ให้ดูกันดีกว่า เผื่อจะได้เห็นเนื้อสีเนื้อกันแบบชัดๆชัดๆถ้าออกมาเขาก็ไม่ได้ออกชมพูมากนะ ต้องรู้สึกว่าลิปรุ่นนี้ยังค่อนข้างใส่สีน้ำตาลมาในเนื้อลิปแบบให้มันมีความเบจทาง่ายอยู่อะ ก็จะไม่ได้แบบว่าชมพูชมพูหรือว่ามันก็จะไม่ได้แบบส้มอะไรนะคะ มันยังมีติดเบจคือสบายแล้วก็ไม่ได้ตกร่องติดนะคะ ติดแบบติดนิ้วออกมา ถือ ส้มสีจะไม่เหมือนกันนะคะ บนนี้กับบนปาก เพราะฉะนั้นต้องก็ย้ำอีกรอบว่าให้ดูสวอตจากคนที่พื้นสีปากใกล้เคียงกับเราที่สุด สีนี้ค่อนข้างเข้ม ถ้าเกิดว่าทานิดนึงก็คือสีค่อนข้างชัดนะ สีนี้ค่อนข้างเข้มนะคะทุกคน สีเนี้ยถ้าเกิดว่าใครอยากได้สีแน่นๆก็มาเป็นเบอร์เจ็ดแปดเก้าน่าจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะ สีแดง สีแดงเชอรี่มากสามารถเอามาทาเป็นแบบสีอ่อนก็ได้ แล้วก็สีเข้มก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ยังย้ำว่ารุ่นนี้ไม่ได้แบบปิดสีปากแบบทึบนะคะ สีน้ำตาลชัดเจนเลยนะคะครูดูเทียบกับผมแต่อาจจะแบบน้ำตาลมีความอมมาทางแดงมากกว่าสีผมเตื้องนะ จากที่เติ้งทดลองแล้วเนี่ย ตอนเติ้งทาบนปากอะ่ะ มันจะมีความติดไม่ได้แน่นมากนะ แต่พอถ้าเราทาบนแขนแล้วก็ทิ้งไว้อะ่ะ มันจะมีสีที่แบบไม่เรียกถึงขั้นว่า stain นะ อาจจะแบบติดอยู่นิดนึงอะไรเงี้ย อาจจะต้องลบซ้ำลบซ้ำหน่อยนะคะ อย่างเบอร์ที่เป็นติดชมพูนิดนึง อย่างเบอร์สามอย่างเงี้ย ต้องรู้สึกว่าเขาจะมี stain ที่เป็นสีชมพูกว่าเพื่อนนิดนึง อ่ะมีเบอร์หนึ่งด้วยเนาะ อ่ะเป็น stain ติดหน่อยๆนะคะ ถ้าโดนแมสโดนอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็มีความประทับหลุดอยู่นะคะ
วันนี้ก็เป็นประมาณนี้สำหรับในเรื่องของการติดทนก็ให้ดูกันไปหมดแล้วเนาะอ่ะคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะชอบกัน แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้เติ้งด้วยนะคะ วันหน้าเจอกันใหม่ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ เดี๋ยวเติ้งจะมาตอบให้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก แล้วก็วันหน้าเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ